เพื่อสืบพระพุทธศาสนาให้ครบ 5,000 ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ 30 มกราคม 2568 สวัสดีครับ ความหลากหลายของผู้คนบนแผ่นดินไทยนี้ เป็นเรื่องที่มีมาตั้งแต่ต้น มีมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้ว ประเทศไทย แผ่นดินไทย พระราชอาณาจักรไทย เกิดขึ้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาบนดินแดนนี้ แล้วประกาศว่า ณ ดินแดนนี้ พระศาสนาของพระองค์จะเจริญตั้งมั่นคงอยู่จนครบ 5,000 ปี นั่นเป็นจุดกำเนิดของประเทศไทย คนไทย พระราชอาณาจักรไทย ตั้งแต่สมัยพุทธกาล คือแน่นอนสมัยพุทธกาลเราไม่ได้ใช้ชื่อว่าประเทศไทยอาณาจักรไทย เมื่อชนชาติไทยกำเนิดขึ้น เป็นเรื่องที่มีการตกลงกัน มีคนกลุ่มหนึ่ง ผมไม่รู้จำนวนตัวเลขที่แน่นอนนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าเป็นล้านน่ะ หลายล้าน เขาได้ยินพระดำรัสของพระพุทธเจ้าของเรา วิธีการที่จะได้ยินพระดำรัสของพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องมหัศจรรย์เรื่องหนึ่ง คือในที่นี้ผมอยากบอกทำนองที่ว่า คนที่เชื่อก็เชื่อ คนที่ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ แล้วต่อให้เรายกเหตุผลอะไรสารพัดมาถกกันในเชิงวิชาการจริงๆเนี่ยนะครับ จะไม่มีอะไรเลยที่จะเปลี่ยนใจเขาได้ ไม่มี ไม่มี ถ้าเขาไม่เชื่อก็คือเขาไม่เชื่อ ศรัทธาของเราชาวพุทธเนี่ยจะต้องได้รับการพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าเป็นเรื่องจริง การพิสูจน์เรื่องนี้เรื่องพระดำรัสของพระพุทธองค์นี้ มีหนทางพิสูจน์ คือปฏิบัติธรรม จนกระทั่งได้ยินด้วยตัวเองในหัวใจของตัวเอง คนไหนที่เคยได้ยินจะเข้าใจ คนที่ไม่เคยได้ยิน พูดให้ตายก็ไม่เข้าใจ ผมพูดได้แบบเนี้ย แล้วคนที่เคยได้ยินคำนี้ พระดำรัสของพระพุทธองค์นี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลครับ เราก็จะมีการตกลงกันว่าคนกลุ่มนี้จะไปเกิดที่นั่นเกิดที่นี่ตามภูมิศาสตร์เลยนะ หรือจะมาทำงานด้านนั้นด้านนี้ อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะทางเชี่ยวชาญเฉพาะสาขา โดยมีเป้าหมายเพื่อเตรียมทำให้แผ่นดินตรงนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี้ มีความเหมาะสมที่สุดที่จะรองรับพระพุทธศาสนาได้ และให้พระศาสนาของพระองค์เจริญตั้งมั่นคงอยู่จนครบ 5,000 ปี ความหลากหลายของผู้คนบนแผ่นดินนี้ มีรากฐานอยู่ที่เรื่องนี้เช่นเดียวกัน คงจะพิสูจน์ได้ยากมากๆด้วย ตามหลักวิชาการของโลกตะวันตก แต่ถ้าเราได้ยินพระดำรัสของพระพุทธเจ้าในหัวใจนะครับ ในหัวใจของเราเอง ผมว่าไม่เกินความสามารถหรอก ที่จะมองเห็นเรื่องความหลากหลายของผู้คนบนแผ่นดินไทยนี้ ตามความเข้าใจแบบนี้ เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่ผมอยากมาชวนคุย เป็นคล้ายๆบรรยากาศควันหลงตรุษจีน ขอเริ่มแบบนี้ว่า เราทุกคนเข้าใจนะครับ การสืบพระศาสนาเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ นำพระธรรมคำสอนของพระองค์มาปฏิบัติในชีวิตจริง จนกระทั่งเกิดมรรคเกิดผลในชีวิตจริงของพวกเรา นี่สำคัญที่สุด สำคัญที่สุดเลย จะมีคนกลุ่มใหญ่เลย ที่ปฏิบัติจริงๆนะครับ นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพยายามปฏิบัติในชีวิต พยายามเต็มที่แล้วก็รู้ตัวว่าไม่มีทางอะจะไม่ได้มรรคได้ผลแน่นอน เป็นไปไม่ได้ เขารู้ตัว เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดประเด็นที่ว่าสำหรับคนกลุ่มนี้เขามีหน้าที่ของเขา ซึ่งอาจจะเป็นหน้าที่ตามพื้นที่จริงๆเลยนะครับ อยู่กรุงเทพ อยู่เชียงใหม่ อยู่ยะลา อยู่อุบล อยู่กาญจนบุรี ไปเกิดตามพื้นที่เหล่านั้น มีหน้าที่ตามพื้นที่ หรือมีหน้าที่ตามสายงานวิชาการ เช่นเป็นหมอ เป็นครู เป็นนักฟิสิกส์ เป็นโปรแกรมเมอร์คอมพิวเตอร์ เป็นนักการตลาด เป็นพ่อค้าขายข้าวแกง สารพัด นี่คือหน้าที่ตามสายงานอาชีพ ความเชี่ยวชาญเฉพาะตัว ตรงจุดนี้เป็นเรื่องใหญ่มากของความหลากหลายของผู้คนบนแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นมันจะมีคนบางกลุ่มบางประเภท ซึ่งคล้ายๆกับว่าเราตกลงกันมาแล้ว ตั้งแต่ก่อนจะมาเกิดว่า ฉันจะไปเกิดตรงนั้นนะ ฉันจะมาทำหน้าที่แบบนี้นะ ฉันจะมาเป็นแบบนี้นะ ทำนองนี้ โดยมีจุดประสงค์ที่ว่าจะช่วยกันทำให้แผ่นดินตรงเนี้ย เมืองไทยของเรานี้ พระราชอาณาจักรไทยนี้ มีความเหมาะสมที่สุด ที่จะเป็นที่ตั้งของพระพุทธศาสนา ที่จะสืบพระพุทธศาสนาได้จนครบ 5,000 ปี นี่คือรากฐานของความหลากหลายของผู้คนบนแผ่นดินไทยของเรา วันนี้ผมอยากเริ่มที่ยกตัวอย่างสักกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่ปัจจุบันเราเรียกกันว่าเป็นชาวเขา ชาวป่า ชาวดอย คนที่อยู่กับป่า กลุ่มนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นชาติพันธุ์หลายๆชาติพันธุ์นะครับ คนกลุ่มนี้เขามีหน้าที่เฉพาะตัว ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะลงมาเกิด คนกลุ่มนี้จะลงมาเกิดบนแผ่นดินนี้นะครับ เขาตกลงกันมาแล้วนะ จริงๆนะ นี่เป็นเรื่องจริงนะ ว่าเขาจะไปเกิดที่ตรงนั้นที่ตรงนี้ นี่เป็นความหลากหลายที่กระจายกันไปตามพื้นที่ทางภูมิศาสตร์จริงๆ แล้วพวกเขาอาสามาเพื่อรับหน้าที่บางอย่าง หน้าที่ของเขาคือการรักษาป่าไม้ นี่เป็นหน้าที่ตั้งแต่ต้นนะ ตั้งแต่พุทธกาลเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยนู้นแล้วก็มีคนแบบนี้นะครับ จะมีคล้ายๆกันทำสัญญากัน ระหว่างพระมหากษัตริย์ของไทยกับชนกลุ่มนี้ เพื่อเน้นย้ำให้เป็นรูปธรรมให้มองเห็นได้ว่าเรามีสัญญากันนะ แต่เป็นเรื่องที่ตกลงกันมาแล้วตั้งแต่โลกทิพย์ตั้งแต่สวรรค์แล้วนะครับ อย่างสมัยท่านมังรายผู้สร้างเชียงใหม่ ท่านมังรายเป็นกษัตริย์ไทยที่มามอบหน้าที่แล้วก็ทำสัญญากับชนกลุ่มน้อยพวกนี้นะครับ ให้เขาช่วยรักษาพระธาตุดอยตุง แล้วก็ให้เขารักษาป่าทำนองนั้นนะฮะ ชาวเขากลุ่มชาวเขาเนี่ยคำนี้ไม่ใช่คำดูถูกนะ เป็นคำที่ใช้เรียกคนกลุ่มนี้มาแต่ไหนแต่ไร ชาวเขาชาวป่าชาวดอย เป็นคนที่อาสาลงมาเกิด เพื่ออยู่กับป่าและดูแลรักษาป่า นี่เป็นหน้าที่หลัก เขาอาสามานะครับ อาสานี้อาจจะหมายถึงตั้งใจมาหรือเป็นกรรมที่ผูกพันกันมา ได้หมดเลยนะครับ รวมๆแล้วเรียกแบบนี้ ท่านมังรายเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์หนึ่ง ซึ่งมาทำให้เรื่องนี้เป็นรูปธรรมมากขึ้น เป็นคำสัญญาระหว่างสถาบันกษัตริย์กับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะ ต่อให้ท่านพูดกับคนแค่ดอยตุงตรงนั้น แต่มันหมายถึงการพูดถึงคนกลุ่มนี้ทั้งหมดที่ลงมาทำหน้าที่นี้ จะอยู่ที่ดอยตุง จะอยู่ที่เมืองกาญ จะอยู่ที่ไม่ทราบที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยในขอบเขตของเราเนี่ย ทุกกลุ่ม มันเป็นสื่อที่รับรู้กันหมด นอกจากเป็นคนที่จะอยู่กับป่ากับเขา แล้วก็มีหน้าที่รักษาป่าแล้วเนี่ย อีกหน้าที่หนึ่งที่เขาจะทำแล้วก็จะมีการมอบหมายหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ท่านมังรายก็มอบหมายหน้าที่นี้ให้ด้วยนะฮะ คือคล้ายๆเป็นยามอ่ะ เป็นยามเฝ้าแผ่นดิน หรืออาจจะเรียกว่าเป็นรัฐกันชนระหว่างตะเข็บชายแดน พื้นที่ตรงนั้นถ้าเขาทำหน้าที่นั้น ฝั่งเราจะรู้ความเคลื่อนไหวตลอด ว่ากำลังมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ แล้วถ้าในภาวะปกตินะ ตรงนั้นจะเป็นเขตปลอดสงคราม ไม่มีความรุนแรง เพราะว่าเขาทำหน้าที่ของเขา เป็นเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกที่ผมอยากพูดถึงความหลากหลายของผู้คนบนแผ่นดินไทย มีหน้าที่ซึ่งเขารับหน้าที่เองนะเขาอาสานะครับ ทุกกลุ่มนี้อาสามาทั้งนั้น จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเนี่ยเขาอาสามา ไปเกิดที่นั่นทำหน้าที่แบบนั้นเพื่อให้แผ่นดินไทยมีความพร้อมที่สุดที่จะรับพระพุทธศาสนาให้เจริญตั้งมั่นคงอยู่บนแผ่นดินนี้จนครบ 5,000 ปี กลุ่มชาวเขาอาสามาที่จะไปอยู่กับป่ากับเขาจะรักษาป่า จะทำให้พื้นที่ตรงนั้นเป็นคล้ายๆรัฐกันชน จะทำให้พื้นที่ตรงนั้นปลอดสงคราม จะทำให้ประเทศทั้งประเทศเนี่ยรับรู้ความเคลื่อนไหวว่าไอ้ตามชายแดนมันเป็นยังไงนะ ฝั่งนู้นเป็นยังไง เป็นระบบระเบียบมาแบบนี้ ท่านมังรายเป็นกษัตริย์พระองค์หนึ่งซึ่งจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นระบบ มาถึงยุคของเรา พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในหลวงร.9 ของเรา พระองค์ท่านเสด็จไปทุกที่เลย แล้วก็ไปหาพวกชาวเขากลุ่มนี้ด้วย ชาวเขาชาวป่า ไปทำหลายๆอย่างให้ การกระทำของพระองค์นั้นเป็นเครื่องหมาย เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนว่า ไปบอกกับชนกลุ่มนี้ว่า นี่คือที่ของเธอ เป็นบ้านของเธอ เป็นหน้าที่ของเธอ คือไปตอกย้ำถึงบทบาทที่เราตกลงกันมาแล้วตั้งแต่โลกทิพย์ตั้งแต่สวรรค์ว่าคนกลุ่มนี้จะทำหน้าที่แบบนี้ พอกลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่สามารถทำหน้าที่ของเขาได้ เกิดอะไรขึ้น หน้าที่ที่จะต้องรักษาป่าเขาป่าไม้ ก็เห็นชัดเจนนะ ปัจจุบันประเทศไทยเหลือพื้นที่ป่าถึง 10% หรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจแล้วนะ คนที่อยู่กับป่าเนี่ยเขามีหน้าที่ของเขา แล้วเขาไม่สามารถทำหน้าที่ของเขาได้อีกต่อไป คนที่อาสามาทำหน้าที่เป็นคล้ายๆรัฐกันชน ทำให้ตะเข็บชายแดนเนี่ยมีความสงบสุข ปราศจากสงคราม ปราศจากปัญหารู้เขารู้เรา เขาไม่สามารถทำหน้าที่นั้นได้อีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือผลที่ตามมา คือปัญหาตามตะเข็บชายแดน เรามีปัญหาอะไรบ้าง ล่าสุด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปัญหายาเสพติด ซึ่งหนักมาก แล้วดูเหมือนว่าหนักมากขึ้น และมองไม่เห็นว่ามันจะน้อยลงไปได้ยังไง ไม่เห็นทางเลยอะ ปัญหาการ อพยพย้ายถิ่นฐาน การเข้าการออกจากแผ่นดิน ฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ โดยผิดกฎหมาย โดยแฝงเจตนาร้ายๆเจตนาไม่ดีมากมายเลย ก็เกิดขึ้น ผมว่านี่เป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนที่สุด ตัวอย่างหนึ่งเลยนะฮะ ของความหลากหลายของกลุ่มผู้คนบนแผ่นดินไทย ถ้าเขาไม่สามารถทำหน้าที่ของเขาได้ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ มันจะเกิดปัญหาตามมาสารพัด ถ้าเขาสามารถทำหน้าที่ของเขาได้จริงๆ มันจะเกิดอะไร มันก็จะเป็นไปตามหน้าที่ที่เขารับอาสามาจะมาทำ ประเทศไทยจะมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ แต่ผมมั่นใจว่าเราต้องการพื้นที่ป่าไม้มากกว่านี้ จะทำยังไง สิ่งที่ผมเสนอก็คือ คืนหน้าที่อันชอบธรรม ของคนที่เขาอาสามาทำเรื่องนี้ให้เขาได้ทำเถอะครับ แล้วระบบราชการเนี่ยค่อยเข้าไปสนับสนุนน่ะ เป็นคล้ายๆผู้แทน ต่างพระเนตรพระกรรณของพระมหากษัตริย์ ถ้าเขาได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่ ตามบทบาทที่เขารับอาสามาตั้งแต่โลกทิพย์ว่าจะมาทำเรื่องพวกนี้ ปัญหาตะเข็บชายแดนจะลดน้อยลงไปมากๆ เราปล่อยปละละเลยมานานจนปัญหามันใหญ่มากๆนะครับ อย่าหวังว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ภายในชั่วข้ามคืน มันต้องใช้เวลามากๆ แต่ถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรเลยเนี่ย ปัญหาจะไม่ได้รับการแก้ไข และมันจะหนักข้อมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และถ้าเราเห็นจริงๆว่าแต่ละกลุ่ม ผู้คนที่หลากหลายแตกต่างเนี่ย มีจุดหมายร่วมกันที่จะทำให้แผ่นดินนี้ ดีที่สุด สมบูรณ์ที่สุด เพียบพร้อมที่สุด ที่จะรองรับพระพุทธศาสนา ให้เจริญตั้งมั่นคงอยู่บนแผ่นดินนี้จนครบ 5,000 ปี และแต่ละกลุ่มทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด ประเทศไทยจะจริงๆเลยอ่ะ บ้านเมืองของเราจะไม่เป็นสองรองใครในแผ่นดินจริงๆ เรื่องความหลากหลายของผู้คนบนแผ่นดินไทยนี้เป็นเรื่องที่กว้างมาก มีหลายกลุ่มมากๆ ผมคงไม่สามารถพูดได้ครอบคลุมไปซะทั้งหมดนะครับ ก็จะเลือกบางกลุ่มแล้วก็บางประเด็นที่มาพูดที่ผมเห็นว่าสำคัญ วันนี้คงจะเริ่มคุยกันไว้แบบนี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ